สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์การศึกที่ต้องเรียกว่าไม่ธรรมดามากๆ จากเรื่องหลวงพี่ฉายผีหลอนยึดเมืองหลกเฉิง
ค่ะ เป็นเรื่องของการใช้แผนที่แบบว่าผสมความน่ากลัวกับความแปลกประหลาดเพื่อยึดเมืองหลกเฉิง
ครับ มาดูกันว่าไอ้กลยุทธ์พิลึกพิลึกเนี่ยมันนำไปสู่ชัยชนะได้ยังไง
ต้องปูพื้นนิดนึงนะคะว่าเมืองหลกเฉิงตอนนั้นน่ะ คือกำลังขวัญเสียกันอยู่แล้ว
อ๋อ จากปฏิบัติการก่อนหน้านี้ไอ้โดรนปีศาจลอยฟ้านั่นน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่ทำให้ทหารกับชาวเมืองนี้คือแบบจิตตกกันพอสมควรเลย ขงเบ้งเลยมองเห็นว่า ตรงนี้น่าจะใช้ประโยชน์ได้
ใช้ประโยชน์ หมายถึงทำให้กลัวยิ่งกว่าเดิม
ประมาณนั้นค่ะ คือถ้ากระตุ้นความกลัวให้มันสุดๆไปเลยเนี่ย อาจจะยึดเมืองได้ง่ายขึ้น
เอาละครับ ขยายความตรงนี้หน่อย คือคงเม่งอยากสร้างความกลัวขั้นสุด แล้วหนานปุยก็เสนอไอเดียเอาภาพผีไปฉาย
ใช่ค่ะ ใช้ภาพผีใส่กำแพง แล้วก็เปิดเสียงผีหลอกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ฉายภาพผี เปิดเสียงผี มันจะ work จริงเหรอครับ ทหารก็จะไม่ขำเอาเหรอแบบอะไรเนี่ย
นั่นแหละค่ะ ประเด็นคือเป้าหมายมันไม่ใช่แค่ทำให้กลัวอย่างเดียวนะคะ
อ้าว ไม่ใช่แค่กลัวเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นการทำลายขวัญแบบสิ้นเชิงด้วยความสับสนอลมาน
สับสน
ค่ะ คือขงเบ้งมองว่าขวัญกำลังใจมันอ่อนแออยู่แล้ว ถ้าเจออะไรที่มันทั้งน่ากลัวทั้งแบบไร้สาระสุดๆเข้าไปอีกเนี่ย
อ๋อเข้าใจละ คือทำให้งงจนตั้งรับไม่ถูกเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วไอ้อุปกรณ์ที่ใช้นี่สิคะ เด็ดมาก
อ่า ใช่ใช่โปรเจคเตอร์ผีบอกตราหลวงพี่หนังกลางแปลง
กับลำโพงบลูทูธผีบอกตราหลวงพี่ดีเจค่ะ
ชื่อยี่ห้อนี่มัน ฮะ ฮะ คิดได้ไงเนี่ย ขงเม่งกับขุนพลนี่คงอึ้งไปเลยสินะครับ ไม่เคยเห็นของแบบนี้
อึ้งสิคะ คือการเอาสิ่งที่มันดูเหมือนเทคโนโลยีในยุคนั้นนะมาผสมกับความเชื่อเรื่องผีผีสางๆเนี่ย
อ่ะ ครับครับ
อันนี้แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญเลย มันเป็นอะไรที่แบบคนป้องกันเมืองอะนึกไม่ถึง ไม่เข้าใจเลย
อืมันอยู่นอกกรอบความเข้าใจเข้าไปเลย
ใช่ค่ะ ไม่รู้จะตอบสนองยังไงดี
แล้วพอลงมือปฏิบัติการจริงนี่เป็นไงครับ เล่าภาพเล่าเสียงให้ฟังหน่อยมันหลอนหรือมันฮาหรือยังไงกันแน่
ตอนแรกก็มาตามสูตรเลยค่ะ ฉายภาพผีเปรตตัวใหญ่ๆ ปีศาจหน้าดุๆ บรรยากาศนี่คือแบบสยองขวัญเลย
ครับ จินตนาการตามแล้วขนลุก
แต่จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ จู่ๆภาพมันตัดไปเป็นโฆษณา
โฆษณา โฆษณาอะไรครับเนี่ย กลางสนามรบเนี่ยนะ
โฆษณาน้ำปลาแดกผีบอกตราหลวงพี่หิวค่ะ
ฮะ น้ำปลาแดก โอ้โห สุดจริง
แล้วเสียงนี่สิคะยิ่งกว่า คือมีทั้งเสียงผีร้องโหยหวนน่ากลัวๆนะคะ
ๆ ครับ
ตัดสลับกับเพลงหมอลำจังหวะโจ๊ะโจ๊ะเลยค่ะ
หมอลำ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเสียงเหมือนผีมาขายของจริง ๆ ด้วย แบบน้ำปลาแดกผีบอกผีก็กินคนก็ชอบอะไรแบบเนี้ย
มีโฆษณาไบกอนด้วยไหมครับ ฉีดแล้วผีหนีอะไรแบบนั้น
มีค่ะ ประมาณนั้นเลย ใบกอนเสียวฉีดแล้วผีหนี คือมันผสมกลเปกันมั่วไปหมดเลยค่ะ
โห นึกภาพตามแล้วคือแบบ มันทั้งน่ากลัวทั้งตลกทั้งแบบ อีหยังวะ สุด
ใช่เลยค่ะ ความไร้สาระที่แทรกเข้ามาแบบไม่รู้เวลานี่แหละ ที่มันทำลายตรรกะทหารไปหมดเลย
ๆ คือสมองประมวลผลไม่ทันแล้วว่าจะรู้สึกยังไงดี กลัวหรืองงหรือขำ
ถูกต้องค่ะ มันรับมือไม่ถูกจริงๆ
ผลก็คือ
เมืองแตกแตกเลยค่ะ เกิดความโกลาหลแบบสุดๆ ทหารนี่คือทิ้งอาวุธ ร้องไห้ บางคนเป็นลมล้มพับไปเลย
การป้องกันเมืองก็คือ
พัง
พังทันที
พังทลายในพริบตาเลยค่ะ ขงเบ้งก็สั่งทหารบุกเข้ายึดเมืองได้แบบแทบต้องไม่ต้องออกแรงเลย
โอ้โห ผลกระทบทางจิตใจนี่มันรุนแรงจริง ๆ นะครับทำลายการป้องกันทางกายภาพไปเลย
ใช่ค่ะ การผสมความกลัวสุดขีดกับความพิลึกพิลั่นสุดขั้วเนี่ยมันทำลายขวัญกำลังใจในการสู้รบจนหมดสิ้นจริง
แล้วพอจับแม่ทัพฝั่งนู้นได้นี่เขายังไงครับ ยังงงๆอยู่ไหม
ๆ งงหนักเลยค่ะ ยังอยู่ในอาการหวาดผวาอยู่เลย ถามว่าใช้มนต์ดำอะไรกันแน่
แล้วหนานปุยตอบว่าไงครับ
นานปุยก็ตอบแบบกวนๆสไตล์แกนะคะว่า เปิ้ลก็แค่ใช้เทคโนโลยีผีบอกกับอาคมผีบอกผสมกันเนอะ
<laughs> ฮ่าฮ่าสุดยอดจริง ๆ แล้วขงเบ้งล่ะครับ ว่าไงบ้าง
ท่าทีของเบ้งก็น่าสนใจนะคะ ดูเหมือนจะแบบทั้งงงทั้งปวดหัวนิดๆ แต่ก็ต้องยอมรับในผลลัพธ์ที่มันออกมา
อืม ก็มันยึดเมืองได้จริง ๆ นี่นา
ใช่ค่ะคำพูดที่บอกว่าเซียนนำความเข้าใจที่เหนือกว่ามาสู่การรบเนี่ย ก็เหมือนเป็นการยอมรับไกลๆว่า เออ วิธีนี้นอกตำราแต่มันก็ได้ผลแฮะ
ถึงจะไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกก็ตาม
ประมาณนั้นค่ะ เรื่องนี้เลยกลายเป็นกลศึกที่ไม่เคยมีในตำราพิชัยสงครามไหนมาก่อนเลย
ครับ เรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเลยนะครับว่า บางทีชัยชนะในสงครามเนี่ย มันไม่ได้มาจากกำลังทหารหรืออาวุธอย่างเดียว
ค่ะ แต่มันมาจากการทำลายขวัญกำลังใจด้วยวิธีที่แบบคาดไม่ถึงจริง
ครับ การผสมความกลัวกับความไร้สาระ ความพิลึกพิลั่น โดยใช้เทคโนโลยีที่ดูหลุดโลกไปเลยในตอนนั้น
ๆ ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะคะว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย อาวุธอะไรกันแน่ที่มันมีพลังทำลายล้างทางจิตใจสูงสุด
อืม ความกลัวเหรอครับ หรือว่า
หรือว่าบางทีการสร้างความสับสนโอลหม่าน จนศัตรูไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรปลอมกันแน่เนี่ย
ครับ
อาจจะทำลายขวัญกำลังใจได้ดีกว่าความน่ากลัวเพียวๆซะอีก
อ๋อ เป็นไปได้นะครับ การสั่นคลอนความเป็นจริงของฝ่ายตรงข้าม
ใช่ค่ะ บางทีนั่นอาจจะเป็นสุดยอดกลยุทธ์ที่เหนือกว่าการโจมตีซึ่งหน้า ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ฝากให้ไปคิดกันต่อดูค่ะ